ไหนไหนอยู่ไหนปลาใหญ่อ่ะ โอ้ อะ น้องฟินน้องฟินมาดูนี่น้องฟิน มาดูข้างล่าง
อู้มีปลา ปลาตัวใหญ่ยักษ์ปลา
อืม
ปลาดุกเผือก
ปลาดุกเผือกแฟรี่แฟรี่อย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนค่ะ แฟรี่แฟรี่ดูนี่สวยมาก อืมปลาอะไรนะคะ ปลาเผือกไหนปลาเผือกอยู่ไหนคะ โอ้ปลาเผือกอยู่ตรงนี้เหรอคะ ไหนลูกไหนปลาอะไรคะ โอ้ปลาเยอะแยะเลย
มันชกกัน
ฟิน ฟิน
ฟิน
มาดูนี่
ฟินปลาดุกมันทำอะไรอ่ะมันมันนอนหลับเหรอ
ปลาจริงหรือปลาปลอม
โอ้ โอ้ยปลาปลาจริงงั้นเนี่ยฟิน
ดูดิมันก็หายใจ
มันหายใจอยู่เนี่ยเป็นปลาจริงงั้นเนี่ยเห็นไหมมันหายใจอยู่เนี่ยเห็นไหม
หายใจแล้วมันมาทำท่า
ฮะปลามันทำท่ายังไงปลาตลกแน่เลย
หน้ากล้ามโอ้มันเล่นกล้าม
ฮะ โอ้ฟินปลาดุกมันเล่นกล้าม
นี่ปลาดุกหน้ากล้ามมันเล่นกล้ามกัน
ฮะ
มันนั่งกล้าม
ฮะ
จังจังปลาปลาปลาเอาไปเนี่ย
ปลาอะไรคะ ไหนหนู อ๋อหนูชอบปลานี้เหรอโอ้ยปลาตัวนี้สวยเหรอคะ นะ ไหนลูก โอ้ปลายักษ์ นะ
กินมันทะลุได้เหรอลูก กินเข้าไปนะ
แฟรี่แฟรี่มัน ปลา ปลาตัวนี้นี่
มา
มันมีปลาแบบนี้ด้วย
นั่นแหละออกมาเขาไม่เข้าไป
เขาเห็นเขาไปพึ่ง
เขาไปไทย
ฮะ
เขาไปไทย
เขาไม่เห็นใส่แฟต
ไปไปไม่ได้
ฟินฟินฟินเข้ามาดูฟิน
มันมีเขาด้วยอ่ะ แม่ปลาจะมีตรงข้าว
ปิดจมูกก็ปิดจมูกไว้ทำไมต้องปิดอ่ะ ปิดทำอย่างนี้
ชนเต่า ให้อาหารอะไร อ๋อ มันจะให้แบบไหนอะลูก โอ้โหเต่าเยอะขนาดนี้เหรอลูก
เต่ามันเยอะเลยบ้านมันเต่านั่นเลย
ไหน
แม่ยืนมือเดียว
โอ้
เท่มากเลย
เต่ายืนมือเดียวเท่มากเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขากำลังหาอยู่
แฟรี่เต่าเยอะไหมคะ เอาให้อาหารเลยค่ะ ไหนเต่าเผือกอ่ะ โอ้โหเอา เอาให้ นี่นี่หนูหนูหนูให้อยู่ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลอยมากิน เห็นไหมตามมากินเยอะแยะเลย
วินอย่าไปอยากลงไปนะ
หนูห้ามเอามือหย่อนยุดฟิน
ไปนะมันกัดมือหนูนะ
เขาเห็นไหมเนี่ยเขามีป้ายเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าห้ามห้ามหย่อนมือลงไป
ให้นกได้ไหม
ไม่ไม่ให้นกไม่ได้ครับ มันเป็นอาหารเต่ากับอาหารปลา โอ้เต่ากับปลาเยอะแยะเลย
หนูว่ามันน่าจะอยู่รวมกัน
อ่ามันก็มาอยู่รวมกันเนาะ
ไปคืนค่ะ
แชรี่ไปคืนค่ะหมดแล้วอ่ะ ไปไปคืนทีนี้ จบคลิปที่เต่านะครับ